เอาเลยครับ สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะฮะ ในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม EverChest เกมมือถือแนวการผจญภัยโลกแฟนตาซีที่เพิ่งจะเปิดใหม่ได้ไม่นาน โดยเกมนี้นะฮะเหมาะกับสายสุ่มกาชา หรือสายลุ้นระทึกแบบตึงๆแบบสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดกล่องสุ่มหาอุปกรณ์ สุ่มกาชาหาตัวระดับตำนาน แถมยังสุ่มกาชาได้กันแบบรัวๆ รับฮีโร่กันเพียบ แถมอัปเกรดเทพ บริหารเมืองแบบฟินสุดๆไปเลยนะครับเกมนี้ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เกม EverChest ก็มีระบบสนุกสนานอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกคลาสอาวุธและก็ skill ที่ชอบ อัปเกรดสัตว์เลี้ยง จัดทีมสำรวจแผนที่ ลุยบอสแบบเบิ่มๆ ลง dungeon PVP ลงหอคอย สร้างเมืองก็มีด้วย แถมในเรื่องแต่ละบทก็น่าสนใจ ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาเกมใหม่เล่นเนี่ย ผมแนะนำให้ลองมาเล่นกันดู เพราะว่าเขามีแจกเยอะจริงๆ เอาละครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวระบบต่างๆนะครับของเกมนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปสุ่มกาชากันด้วย บอกเลยว่าเกมนี้ไม่มีเกลือแน่นอน เพราะทาง จี เอ็ม เขาไม่ใส่เกลือมาในเกมนี้ มาดูกันที่ระบบแรกกันเลยดีกว่าครับ กับระบบการสุ่มกล่องที่ทำให้เราสุ่มได้อุปกรณ์ขั้นเทพ ซึ่งเราสามารถสุ่มแบบ auto ได้ด้วย ไม่ต้องมาเสียเวลาเลย ผมก็จะตั้งให้มัน auto ไว้นะครับแบบนี้ เฮ้ยเราสุ่มทีเดียว เปิดการล่าสมบัติครับคุณผู้ชม ก็สุ่มได้ของเพิ่มอีกเนี่ยดู แล้วเมื่อเราสุ่มไปแป๊บเดียวเองนะคุณผู้ชมเราก็ได้แล้วครับ เป็นสร้อยคอเซราฟ เราก็กดติดตั้งไปเลย และจากนั้นครับเราก็ปล่อย auto ชิวๆ ปล่อยมันสุ่มกล่องไว้แบบตึงๆ เมื่อได้ของที่ดีกว่าที่เราใส่เนี่ย ตัวเกมเขาก็จะให้เราเลือกใส่เองแบบนี้ฮะ แล้วก็กดติดตั้งไปเองแค่นี้ง่ายๆ พลังเราก็เพิ่มขึ้นรัวๆแล้ว โอเคฮะ ผมก็จะฟาร์มกล่องไว้ประมาณนี้ก่อนอ๋อใช่ แล้วผมก็ลืมให้ดู และนี่ก็คือตัวละครของเรา จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยเท่ใช่ไหม เพราะว่าที่จริงแล้วผมยังใส่ของไม่ครบเลย ถ้าใส่ของครบนี่อย่างเท่อย่างจ้าบ คือตอนนี้เป็นตัวละครเราสู้อยู่คนเดียวใช่ไหม มันก็จะรู้สึกเหงาๆสักนิดหนึ่ง เราก็ต้องมีพรรคพวกกันสักหน่อยครับ กับระบบต่อไปครับสหายคู่ใจที่เราสามารถจัดทีมหาตัวละครที่เรามีมาช่วยต่อสู้ได้ ซึ่งสามารถใส่ได้หมดนะครับสองตัวละคร นี่เลยนายพลโซลอส อีกตัวหนึ่งครับเคียวแห่งการทำลายล้าง ซึ่งแต่ละตัวที่เราใส่ไปเนี่ยก็จะมี skill ไม่เหมือนกันด้วยนะคุณผู้ชม ชาร์จพลังและปาดเคียวชุนี่เห็นไหมคุณผู้ชมก็จะมาช่วยเราต่อสู้ในฉากแบบนี้เลยนะครับทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้น เอ เอฟ เค ได้แบบสบายๆขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมก็ลุยไปถึงบทที่ สิบแปดขีดสาม แล้ว ถ้าคุณผู้ชมฟาร์มไหวใช่ไหมให้กด go ไปได้เลยฮะ เราจะได้ไปบทที่สูงขึ้นถ้าเราสู้และชนะได้แบบนี้ฮะ แล้วก็ได้รับของรางวัลอีกด้วย และถ้าเรายิ่งไปบทที่สูงขึ้นสูงขึ้นอีกเนี่ย ก็จะได้รับของรับกล่องเพิ่มอีกนะ บอกเลยว่าแจกเยอะมากครับเกมนี้ แล้วมาดูที่ระบบต่อไป กับสัตว์เลี้ยงครับคุณผู้ชม โอ้โห นี่เลยใส่พี่ม้า ดูชื่อเขาซะก่อนครับฟันร้ายสงัด ดู skill พี่ม้ากระทืบโลงครับชาร์จและกระทืบโลงแบบนี้ สัตว์เลี้ยงในเกมนี้ก็สามารถช่วยโจมตีได้ด้วยครับ และเมื่อเราใส่สัตว์เลี้ยงเสร็จ สัตว์เลี้ยงก็จะมาช่วยต่อสู้ในฉากแบบนี้เลย เป็นไงอย่างเท่ ตอนนี้เราก็มีคู่หูมีสัตว์เลี้ยงแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวละครเราเองบ้างครับ ไปดูกันที่แรกเลยครับกับ item หลังตรงนี้ นอกจากจะเพิ่มความเท่แล้ว มันก็ยังเพิ่มความเก่งอีกด้วยครับ เป็นไงมีว่าคุมไฟติดหลังตรงนี้ และก็ไปดูกันต่อไปครับ ก็คือสิ่งประดิษฐ์หรือว่า artifact นั่นเองครับตรงนี้ เราก็สามารถใส่เพิ่ม status ตัวละครได้เลยฮะ แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันครับ คุณผู้ชมก็สามารถเลือกใส่ได้ตามสบาย ซึ่งสิ่งประดิษฐ์ตรงนี้ก็สามารถใส่ได้สี่ชิ้นนะ แล้วยังไม่หมด มาดูระบบต่อไปครับ ระบบแปลงโฉม ซึ่งอันนี้เนี่ยผมโคตรชอบเลยคุณผู้ชม มันเหมือนกับเป็นการเปลี่ยน skin ตัวละครได้ครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูถ้าชอบอันไหนเราก็เลือกอันนั้นได้เลยเนี่ย เนี่ยเปลี่ยนชุดนะครับ เนี่ยเปลี่ยนถุงมือครับคุณผู้ชม แล้วก็เปลี่ยนชุดเกราะ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้ากันต่อ อ้อลืมเลือกดาบฮะ นี่เลยดาบเท่ๆเหมาะกับชุดเกราะเราสุดๆ แน่นอนครับว่าด้านหลังเราก็เปลี่ยนได้ด้วยไหนขอดูอันที่เรายังไม่เคยมีหน่อยสิ ปีกหลังโคตรอลังการแต่เราไม่มีเพียงเท่านี้ครับตัวเราก็โคตรจะเท่แล้วต่างจากตอนแรกที่เราเปิดคลิปมามากๆอันนี้คือเท่ขึ้นมาฝุดๆและยังไม่หมดครับคุณผู้ชมนอกจากเราจะใส่ skin ได้แล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน skill class ของเราได้ด้วยซึ่งตอนนี้ผมเป็นนักรบใช่ไหมเราสามารถเปลี่ยนเป็น ranger ได้ Arknight นักฆ่าอัศวินแล้วก็นักเวทลึกลับครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าอยากเล่นเป็นอาชีพอะไรแต่เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นนักฆ่าดูฮะมันเป็นแนวสังหารแนวหลังอะไรแบบนี้ไงเนี่ยซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนคลาสหรือว่าเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับอาวุธของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยจากตอนแรกเนี่ยนักดาบถือเป็นดาบเดี่ยวใช่ไหมเมื่อเปลี่ยนเป็นนักฆ่าจะถือเป็นดาบคู่สมมติถ้าเปลี่ยนเป็น ranger ก็จะเปลี่ยนเป็นธนูอะไรแบบนี้เห็นไหมซึ่งตัวเกมเขาออกแบบมาดีมากๆเลยครับตรงนี้และถ้าคุณผู้ชมอยากจะเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครเรามากไปกว่านี้อีกอยากจะมีสหายคู่ใจอยากจะมีสัตว์เลี้ยงตึงๆอยากจะมี artifact แบบดีๆใช้ก็ต้องมาที่นี่เลยตรงรับสมัครนี่ก็จะเป็นที่สุ่มกาชาที่แรกนะครับที่เราจะสุ่มได้สหายคู่ใจหรือตัวละครมาช่วยเราโจมตีนั่นเองและเรากดกันไปเลยดีกว่าครับกับสิบครั้งแรกและดูเอฟเฟกต์การสุ่มแบบนี้คุณผู้ชมดูเปิดประตูโผล่ออกมาแล้วกดเปิดทั้งหมดไปเลยครับยังไงครับระดับ rare ให้สมกับที่ผมคุยไว้หน่อยโอ้โหนี่เป็นยังไงคุณผู้ชมระดับตำนานเป็นตัวที่ rare ที่สุดในเกมแล้วนะครับระดับตำนานนะเห็นไหมคุณผู้ชมสุ่มแค่สิบครั้งแรกก็ออกระดับตำนานให้เราแล้วบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ย rate ดีมากๆสุ่มไปอีกสิบสิเปิดไปเลยสุ่มยังไงก็ได้ตำนานเชื่อผมเกมนี้โอ้โหเนี่ยได้ไหมหนึ่งตัวนะครับเอลาเลียนระดับตำนานอีกหนึ่งตัวครับโอ้โหเปิดกันไปต่อครับมาดูระดับตำนานรอบนี้จะออกหรือเปล่าเอ้ยซุนหงอคงตัวที่เอ้ยซุนหงอคงตัวที่สองโอ้โหแล้วออก <laughs> อะไรวะเนี่ยเราออกเจอล้านมาอีกหนึ่งตัวครับระดับตำนานเหมือนกันเฮ้ย rate ดีไม่มีเกลือผมบอกแล้วเนี่ยครับระดับตำนานก็มาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมถือว่าออกบ่อยมากๆออกแทบจะทุกครั้งเลยเนี่ยโอ้โหนี่รอบนี้ก็ออกมาอีกสองตัวนะมาอีกแล้วครับมาอีกหนึ่งตัวแบบเชียวๆแล้วเมื่อเราสุ่มครบหนึ่งร้อยครั้งอะไรแบบนี้เขาก็จะมีการันตีให้ด้วยครับแบบนี้เลยระดับตำนานได้มาหนึ่งตัวฟรีๆเลี้ยงไปดูตรงต่อไปครับสิ่งประดิษฐ์หรือว่า artifact นั่นเองจัดไปมาดูที่ artifact เราจะได้อะไรเพิ่มมาบ้างนะครับอันนี้โอ้สุ่มมาเอฟเฟกต์สุ่มไม่เหมือนกันด้วยและสิ่งประดิษฐ์ใหม่คมสุริยุปราคาขออนุญาตสุ่มต่อโอ้โหเฮ้นี่มันของแดงระดับตำนานชิ้นใหม่ครับดอกกุหลาบคริสตัลโอ้โหนี่ไข่มังกรแดงระดับตำนานเหมือนกันเพิ่มอย่างเยอะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บานเลยฮะมาดูที่ต่อไปกันดีกว่าครับคุณผู้ชมกับการสุ่มสัตว์เลี้ยงเปิดฟรีไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหได้มาเป็นสีม่วงดีสุดอันนี้นะครับซึ่งเราสามารถใช้ร้อยห้าสิบเพชรในการสุ่มได้กดตรงนี้สุ่มได้เลยครับหาสัตว์เลี้ยงระดับ rare กันดีกว่าเฮ้ยมาเลยเออน้องลิงจักจักรักจริงๆโอ้โหระดับวีรบุรุษไปกันที่ระบบต่อไปกันเลยดีกว่ากับการสำรวจนั่นเองซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลายๆอย่างให้คุณผู้ชมเล่นเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นศึกดวลบอสครับตรงนี้ที่ถ้าคุณผู้ชมสามารถจัดการบอสตัวหนึ่งได้แล้วคุณผู้ชมก็จะได้สู้บอสเก่งขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆและเมื่อชนะเราก็จะได้หีบมาลุ้นอุปกรณ์นั่นเองอันต่อไปครับสมบัติที่สูญหายอันนี้ก็ง่ายๆครับมันก็เป็นระบบฟาร์มทองในเกมนั่นเองฮะซึ่งถ้าเราผ่านด่านทั้งหมดได้เราก็จะได้รับทองประจำ dungeon มายิ่งลงสูงนะครับทองก็ยิ่งได้เยอะต่อไปเขาก็จะเป็น arena ก็คือระบบ พี วี พี นั่นเองฮะลองจัดสักคนดูซิ พี วี พี ใครจะตึงกว่ากันนะครับโอ้โหแล้วมันจบเร็วจังนะทีมผมมันก็ตึงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยสู้กับใครก็แป๊บเดียวจบไปเฮ้ยคนนี้คนนี้สู้นานหน่อยว่ะคุณผู้ชมดูครับการไล่ skill กันโจมตีซุนโงคงออก skill ultimate skill passive เราทำงงทำงานโอ้โหคนนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะสามารถต้านทานเราได้นานพอสมควรครับแต่ก็ไม่สามารถสู้นักรบแห่งความมืดนินจาแห่ง EverChest ได้ทรงพลังจัดจัดมาดูกันต่อครับที่หอคอยแห่งความพังพินาศซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นการลงหอคอยเพิ่มไปเรื่อยๆได้โทเค็นแห่งหายนะมา สามารถเอาไปใช้ซื้อ buff ได้ และก็ได้ของเอาไปอัปเกรดไอเทมหลัง ราชาสัตว์จู่โจมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการตีบอสในเซิร์ฟเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีตรงทั่วโลกตรงนี้ก็คือเป็นบอสโลกแบบตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยแต่เรายังไม่สามารถตีได้มันต้องรออีกหนึ่งวันนะดิบอสโลกตรงนี้ตีตั้งแต่บอสท้องถิ่นไปก่อนนะครับบอสในเซิร์ฟเดียวกันนี่ครับการตีบอสครับก็แบบนี้เลยครับเมื่อลงไปก็คือเวลาสองนาทีครับนั่งทำ damage บอสกันแบบนี้ยิ่งทำ damage สูงขึ้นก็ได้รับของรางวัลเยอะขึ้นด้วยแต่ว่าบอสเนี่ยค่อนข้างเก่งเนี่ยนะคุณผู้ชมดูตีผมร่วงไปหนึ่งแล้วและตอนนี้ซุนหงอคงกำลังจะแตกโอ้ยเรียบร้อยซุนหงอคงไปดีแล้วก็เหลือพ่อหนุ่มเขียวพิฆาตของเราครับแล้วก็เรียบร้อย <laughs> ทำไมบอสมันเก่งอย่างวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับอย่างที่บอกเราแค่ตีทำ damage ไปเรื่อยๆเราก็ได้ของมาเยอะแล้วเฮ้ยบอสอย่างตึงมาดูที่ระบบต่อไปครับกับอาณาเขตตรงนี้ซึ่งระบบนี้นะคุณผู้ชมมันคือระบบการสร้างเมืองดีๆนี่เองเนี่ยสร้างโรงตีเหล็กสร้างโรงสีกดเก็บทรัพยากรจากโรงไม้แล้วก็มาสร้างเมืองกันต่ออัปเกรดเมืองหลวงครับเป็นเลเวลสองนี่เป็นไงใหญ่ขึ้นซึ่งระบบอาณาเขตนี้นะครับก็ใช้ของแบบตัวละครเรานั่นเองถือว่าแบบทำมาหลากหลายมากๆครับเกมนี้ก็ถ้าแบบคุณผู้ชมมาฟาร์มเสร็จแล้วลงสำรวจเสร็จหมดแล้วก็มานั่งสร้างเมืองที่ระบบอาณาเขตได้ฮะแล้วก็มาดูช่วงกิวของเรานะคุณผู้ชมซึ่งเราก็สามารถเดินไปทักทายเพื่อนได้แอบดูของเพื่อนก็ได้แล้วก็จะมีตีบอสกิลครับตรงนี้โอ้โหดูบอสกิลมาอย่างเท่ลองกดตีดูครับหนึ่งทีโอ้โหนี่เลยคุณผู้ชมการตีบอสกิลครับแบบนัวจัดๆนั่นคือบอสกิลเป็นปลาหมึกครับคุณผู้ชมปลาหมึกเลยขยุกขยิกมีแปดหนวดแล้วเราก็คืออยู่บนเรือโจมตีแบบนี้เลยครับโอ้โหเราจะตุยแล้วเราจะตุยแล้วเออเรียบร้อยตีไปได้สามสิบเอ็ดหลอดนะครับแล้วก็เหมือนเดิมยิ่งตีเยอะก็ยิ่งได้ของเยอะนั่นเองครับและก็มาดูหนึ่งที่ตรงนี้เลยครับกับกิจกรรมซึ่งเกมนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นเติมเงินครั้งแรกที่เราจะได้รับซุนหงอคงและก็เป็นระดับตำนานอีกด้วยบอกเลยครับว่าแพ็คนี้ไม่ควรพลาดทำให้เราเริ่มต้นได้แบบตึงขึ้นมากๆเลยครับอันนี้และก็นี่เลยครับกิจกรรมที่สองนะครับรวมตัวซึ่งเกมนี้นะคุณผู้ชมบอกเลยนะครับว่าเขาจะแจกนะครับทั้งหมด หมื่นห้าพัน กล่องครับเนี่ยเป็นแค่ login นะครับคุณผู้ชมก็จะได้กล่องเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับกับตัวละครในเกมทั้งหมดเลยครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดตัวคุณผู้ชมจะได้รับทั้งหมดนี้เลยครับเพียงแค่ login อย่างเดียวเท่านั้นเพียงแค่ login ทุกวันทุกวันคุณผู้ชมก็จะรับตัวละครในเกมนี้ครบเลยฮะเขาแจกทุกวันเลยครับวันละหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวจนครบหนึ่งร้อยหกสิบแปดวันเป็นเกมที่ดีมากๆขอแค่คุณผู้ชมเข้ามา login เกมของเขาแค่นั้นเองฮะโอ้โหจะมีเกมไหนใจดีกว่านี้อีกไหมเนี่ยอ๋อคุณผู้ชมตอนนี้นะครับตัวละครหลักได้กลายเป็นโจรสลัดไปแล้วบอกเลยนะครับว่า skin เท่จัดและผมก็เลยให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ครับตรงชุดแต่งกายซึ่งเกมนี้ก็จะมีชุดแต่งกายเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นอัครเทวทูตโอ้โหดูออร่าแบบเทพจัดๆนี่นะครับดราก้อนบอลทองคำโอ้โหชุดนี้ก็เท่อีกแล้วผมมีในชุดเท่ๆอยากได้โอ้โหมีหุ่นยนต์หุ่นยนต์ซามูไรหมวกฟางก็มีชุดแต่ละชุดบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวเห็นแล้วแบบเกิดกิเลสอยากได้เอาเลยครับเป็นยังไงบ้างกับเกม EverChest อย่าลืมนะครับใครคนไหนที่ชอบสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดผมก็ปักหมุดไว้ตรง description ด้านล่างเรียบร้อยแล้วและผมก็มีโค้ดมาแจกด้วยอันนี้เอาไปเลยฮะอย่าลืมไปกรอกโค้ดนี้กันด้วยได้ของฟรีบอกเลยนะครับว่าน่าเล่นสุดๆในตอนนี้และก็อย่าลืมนะครับกับกิจกรรม login ต่อเนื่องรับของรางวัลสุดยิ่งใหญ่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กล่องสมบัติและก็ตัวละครฟรีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดตัวอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะเกมดีระบบเยอะแจกฟรีขนาดนี้ไม่ได้มีบ่อยๆโอเคครับส่วนในวันนี้ผมบรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ